Hi hi สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม สอง ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ by ครูเพลงจุฬาเย่สำหรับเนื้อหาแรกที่เราจะเจอในเทอมที่ สอง กันนั่นก็คือเรื่องของ stat ทู หรือสถิติ สอง นะคะ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน ติ๊ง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 เพื่อรอรับบทเรียนที่ครูจะอัปเดตให้ได้เรียนก่อนใครในห้องเรียนเลยนะคะ และเกิดใครใจดีก็ช่วยกดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูเพลงหน่อยเนอะ โดยสำหรับ อี พี แรกของเราอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว เราจะเริ่มกันที่แผนภาพจุดหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า dot plot นะคะ ซึ่งเป็นเนื้อหาที่ง่ายมากๆครู confirm เลย ถ้านักเรียนตั้งใจเรียนในคลิปนี้รับรองว่าเก็บคะแนนในส่วนของแผนภาพจุดได้เต็มแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย Go ค่ะสำหรับแผนภาพจุดหรือ dot plot นะคะ คือการนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณ โดยเราจะใช้จุดแทนปริมาณของข้อมูลค่ะ step การทำนะคะครูสรุปมาให้อยู่แค่สอง step ง่ายๆ สั้นๆนะคะ step แรกนั่นก็คือเขียนเส้นสเกลในแนวนอนค่ะ โดยให้แต่ละช่วงช่องห่างมีขนาดเท่ากันนั่นเอง step สองนะคะ เราจะเขียนจุดแทนปริมาณของข้อมูลแต่ละตัวค่ะอ่ะทำยังไงเราไปลองดูโจทย์กันเลยนะคะสำหรับ exercise ที่หนึ่งนะคะ คะแนนสอบกลางภาควิชาภาษาเกาหลีของนักเรียนชั้นม สอง เป็นดังนี้ชวีบนี่บนจอเลยเนาะ จงเขียนแผนภาพจุดหรือ dot plot นะคะ แสดงคะแนนสอบกลางภาควิชาเกาหลี อ่า ถ้าเกิดใครจำสอง step ไม่ได้ครูจะทวนให้นะสำหรับสอง step ของครูเพลงนะคะ อันแรกเลยคือเขียนเส้นสเกลในแนวนอน โดยให้แต่ละช่วงมีช่องห่างเท่ากัน หนูจะห่างเพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง ทีละสอง ทีละสาม ก็ได้แล้วแต่เราขึ้นอยู่กับข้อมูลที่เราเห็นนะคะ ส่วน step ข้อที่สองค่ะ จะเขียนจุดหรือ dot หนึ่ง dot นะคะ แทนข้อมูลแต่ละตัว อ่ะทำยังไง เราเริ่มจากเขียนสเกลก่อน สังเกตว่าข้อมูลที่น้อยที่สุดคือ ยี่สิบ ส่วนข้อมูลที่มากที่สุดคือ เท่าไหร่คะ สามสิบเก้า ดังนั้นระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบเก้า หนูก็ต้องเขียนช่องว่างให้มันห่างเท่าๆกันเนอะ ซึ่งหนูสังเกตข้อมูลในโจทย์ค่อนข้างที่จะถี่ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็เลยให้ช่องว่างเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนั่นเอง เพื่อที่จะนำข้อมูลแต่ละตัวไปหย่อนลงได้เนอะ ดังนั้นช่องว่างแต่ละช่องก็เป็นดังนี้ อ่า จาก ยี่สิบ ก็เพิ่มเป็น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ไปเรื่อยๆจนถึง สามสิบเก้า step สองของเรานะคะ จะนำตัวเลขแต่ละตัวหย่อนลงไปค่ะ เริ่มจากตัวแรก ยี่สิบหก อ่ะ หย่อนไปหนึ่ง dot นะคะ แทนข้อมูลแต่ละตัว ยี่สิบแปด สามสิบ ไปต่อเลยค่ะ สามสิบเอ็ด สามสิบสี่ ยี่สิบ สามสิบสาม สามสิบสอง ยี่สิบหก สามสิบ ยี่สิบเก้า สามสิบเก้า สามสิบห้า สามสิบหก ยี่สิบ อ่า สามสิบ สามสิบห้า เก่งมากค่ะ มาได้ครึ่งทางแล้ว ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า สามสิบ ยี่สิบสาม สามสิบหก สามสิบหก สามสิบแปด สามสิบสอง ยี่สิบหก สามสิบสี่ สามสิบเอ็ด ยี่สิบสาม สามสิบเจ็ด สามสิบ สามสิบสอง ยี่สิบเจ็ด และตัวสุดท้ายของเรา ยี่สิบหก นั่นเองค่ะ ทันไหมคะ อ่า เมื่อเราทำสอง step เรียบร้อยแล้ว ภาพที่หนูเห็นแชบบนจอนี้นะคะ นั่นก็คือแผนภาพจุดหรือ dot plot ของเรานะคะ อ่ะ มาลองตอบคำถามที่ครูให้ไว้ให้ทั้งหมด สาม ข้อ ถ้าพร้อมแล้วดูนะคะ ข้อแรกคะแนนสูงสุดและต่ำสุดของคะแนนสอบในห้องนี้เป็นเท่าใด ซึ่งหนูสามารถใช้ dot plot หรือแผนภาพจุดในการนำเสนอข้อมูลโดยภาพรวมให้ง่ายยิ่งขึ้น เราจะเห็นเลยว่าคะแนนสูงสุดก็คือตัวเลขมากสุดอยู่ทางขวามือ มีค่าเป็น สามสิบเก้า คะแนน อ่า และคะแนนต่ำสุดก็คืออยู่ทางซ้ายมือมีค่าเป็น ยี่สิบ คะแนนนั่นเองค่ะ เห็นไหมว่ามันช่วยให้อ่านข้อมูลง่ายขึ้น ข้อที่สองค่ะ มาต่อเลย คุณครูถามว่าพิสัยหรือใครบางคนอาจจะลืม พิสัยนั่นคือผลต่างของคะแนนสูงสุดและต่ำสุดของคะแนนสอบในห้องนี้มีค่าเท่าใด อ่ะ หนูก็ดูนะคะ ยังจำได้ไหม คะแนนสูงสุดและต่ำสุดเป็น สามสิบเก้า และ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ ดังนั้นพิสัยของเราก็เลยมีค่าเป็น สามสิบเก้า ลบ ยี่สิบ ซึ่งได้เท่ากับ สิบเก้า คะแนนนั่นเองค่ะ เป็นไง ถูกกันไหมเอ่ย ใครถูกบ้าง เย่ เก่งมาก ข้อสุดท้ายนะ เอาถูกให้ถูกให้หมดนะ ข้อที่สาม นักเรียนส่วนมากได้คะแนนเท่าใดและมีจำนวนกี่คน อ่ะ อันนี้ง่ายมากเลย หนูก็ดูว่าตัวจุดหรือดอทนะคะ ตั้งอยู่ตรงตัวเลขไหน ก็คือตัวเลขนั้นแหละจะเป็นตัวเลขที่นักเรียนส่วนมากได้คะแนน และมีจำนวนกี่คน หนึ่งจุดก็คือแทนจำนวนนักเรียนหนึ่งคน ดังนั้นหนูจะเห็นว่า สามสิบ ใช่ไหมคะ สามสิบ คะแนน มีจุดเยอะที่สุดเลย และมีทั้งหมด ห้า จุด ดังนั้นก็เลยตอบว่านักเรียนส่วนมากได้ สามสิบ คะแนน และมีจำนวน ห้า คน ถูกกันหมดไหมคะ เก่งมาก ใครถูกหมดตบมือให้ตัวเองหน่อย เย้ เห็นไหมคะว่า dot plot หรือแผนภาพจุดง่ายมากๆเลย ซึ่งจะช่วยให้นำเสนอข้อมูลของเราได้อ่านและเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ใน อี พี ที่สอง นั่นก็คือในเรื่องของแผนภาพต้นใบนะคะ Stem and Leaf Plot ง่ายไม่แพ้กันเลย แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปทบทวนกันนะคะ